แต่วันนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนใจคอไม่ค่อยดี เหมือนจะไปไม่ไปดีลังเลอยู่อย่างเงี้ย
คือตอนแรกเขาว่าไม่ได้ไปแล้วคราวนี้เขาก็เปลี่ยนใจว่าจะไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเอาโอเคก็คือไปด้วยกัน
ตอนเช้าก็รู้สึกว่าเป็นห่วงลูกแล้วว่าวันนี้ฝนตกเรารู้สึกใจไม่ดีว่าวันนี้มันเป็นอะไรเกิดขึ้นใจมันรู้สึกมันกังวลมากเลยเป็นอะไรไม่รู้
คันหน้าคือทำท่อนเหล็กอะค่ะตกคือลอยเข้ามา
ตามันมองไม่ทันมันก็ดับเหมือนมันสมองมันชัตดาวน์ไปแล้วอะค่ะ
ตกใจมากเลยรถแบบว่าเละอะ
วินาทีนั้นคิดว่านี่เรากำลังจะตายแล้ว
เออเรามันเร็วแล้วหรอมัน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 แบบมันเหมือนกับมันไม่รอดแล้ว
แล้ววินาทีนั้นหนูรู้สึกว่าตัวมันลอยๆค่ะมันเป็นความรู้สึกนะส่วนตัวว่าแบบเหมือนมีใครมาอุ้มเราแล้วมาวางไว้ที่นี่หรือเปล่า
มีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณท่านคุ้มครองแสดงว่าท่านช่วยเหลือให้ให้เราพ้นทุกข์ก็เชื่อมาเลยตอนนี้
ตามรอยศรัทธาท้าวเวสสุวรรณ อี พี นี้ ผมเดินทางมาที่วัดมงคลรัตน์ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ที่มาของเรื่องราวความเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์ต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เกิดขึ้นกับคุณเอมิและคุณโอ สองพี่น้องที่เผชิญกับอุบัติเหตุไม่คาดฝันครั้งใหญ่ของชีวิต
เชื่อเรื่องการทำบุญมากค่ะก็คือปกติก็ที่บ้านก็ชวนทำบุญอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็คือแม่พี่สาวอะไรเงี้ยแต่แต่ปกติอ่ะจะเป็นคนใจร้อนแม่ก็เลยชอบชอบให้พาเข้าวัดเพื่อที่จะแบบว่าเออให้ใจเย็นๆสงบสงบ
ก็จะเป็นคนทำบุญอยู่แล้วค่ะก็คือชอบไปบวชชีเนคขมมะอย่างเงี้ยค่ะที่วัดอะค่ะตอนปีใหม่ก็เพิ่งไปบวชมาสิบห้าวันเนี่ยก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิเรื่อยๆอะค่ะก็คือจะเชื่อเรื่องนี้
จะพยายามทำบุญที่ที่เป็นพระป่า เพราะว่าเรามีลูกน้องเราก็จะต้องการให้เขามาร่วมรวมเป็นก็เหมือนกับว่าเราเป็นต้นบุญอ่ะเป็นสายเป็นสะพานบุญให้เขา
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เมื่อคุณโอ ผู้เป็นน้องสาว ต้องขับรถเดินทางไปจังหวัดชลบุรี
คือจริงๆเรามีแผนไปที่ชลบุรีอยู่แล้วใช่ไหมคะขับรถทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปก็จะมีมีคนโทรมานัดเร่งด่วนอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบฉุกเฉินวุ่นวายอะไรหมดคือหนูก็คิดว่าหนูจะไปคนเดียวหนูก็เลยเอ่อถามพี่สาวว่าจะไปไหม
แต่วันนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนใจคอไม่ค่อยดีมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนมีใครมาเตือนเนาะแบบเหมือนจะไปไม่ไปดีลังเลอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ทั้งทั้งคืนแล้วก็คิดไปคิดมาแต่ก็ยังยืนยันที่จะไป
ตอนเช้าก็รู้สึกว่าเป็นห่วงลูกแล้วว่าวันนี้ฝนตกแต่ก็มีความรู้สึกว่าทำไมรถคันนี้ไปเรารู้สึกใจไม่ดีว่าวันนี้มันเป็นอะไรเกิดขึ้นใจมันรู้สึกมันกังวลมากเลยเป็นอะไรไม่รู้
เออหนูเป็นคนขับใช่ไหมคะแล้วก็ เหมือนพี่สาวเป็นคนนั่งแล้วคะเนี่ยคือมันก็ไปคือรถหนูแล้วคันนี้การนั่งมันก็คือนั่งปกติใช่ไหมคะแต่ว่าหนูก็เลยทักให้นั่งชิดขวามาหน่อยเพราะว่าเหมือนหนูวางของอยู่
คือไปนั่งรถของของน้องสาวแล้วเขาก็จะมีรองเท้าของเขาไว้คือปกติก็จะนั่งท่าตรงๆธรรมดาคราวนี้เราก็เลยต้องเบี่ยงขวาไปเป็นนั่งพับเพียบเหมือนคล้ายๆนั่งเอียงตัวไปทางขวาอย่างเงี้ยค่ะปกติก็จะเป็นคนรัดเข็มขัดนิรภัยค่ะแต่วันนั้นก็ไม่ได้รัดเพราะว่าเหมือนเราก็ยุ่งๆคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ไปตลอดทางประมาณครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่าวางโทรศัพท์ดีกว่าเพราะว่าเหมือนอยากรัดเข็มขัดแล้วมันรู้สึกไม่ปลอดภัยมันเหมือนมันเป็นลางสังหรณ์มันเหมือนความรู้สึกยังไงตังหงิดตังหงิดอย่างเงี้ยพี่คือตั้งใจวางเพื่อมารัดเพราะอาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจละ
คือจังหวะนั้นก็คือขับขับรถปกติอะค่ะก็ไม่ได้สังเกตอะไรแล้วอยู่ดีๆก็คือเหมือนมีมีคันหน้า คือทำทำเหล็กท่อนเหล็กอะค่ะตกคือลอยเข้ามาคือคนนั่งกับเรานะคือน่าจะเห็นพร้อมกันแหละ
น้องก็ตกใจคนขับอะค่ะคนขับตกใจก็กรี๊ดกรี๊ดเสร็จเขาก็หักหลบ แล้วด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรถเสียหลักละอันนั้นใจก็หายไปแล้วพอรู้แน่นอนว่าแบบคือคุมไม่อยู่แล้วค่ะ
มีอยู่สองทางที่เราคิดก็คือว่าคือให้ให้มันชนมาเลยไหมกับเราเบี่ยงไปนิดนึงเราจะเลือกแบบไหนแต่หนูก็เลือกหนูก็เลือกเบี่ยงขวาไปนิดนึงแต่ว่ารถมัน มันเสียหลักไปแล้วอะค่ะ
วิธีนั้นมันเหมือนคือมันเร็วมากแต่สมองมันเป็นภาพ slow motion อะพี่แบบว่าเหมือนแบบขวาซ้ายแล้วก็หมุนตามันมองไม่ทันมันก็ดับเหมือนมันสมองมัน shutdown ไปแล้วอะค่ะวิธีนั้นคิดว่า นี่เรากำลังจะตายแล้ว
เออเรามันเร็วแล้วหรอมัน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 แบบมันเหมือนกับมันไม่รอดแล้ว
และนี่ก็คือภาพของรถที่เกิดอุบัติเหตุในวันนั้นที่มีสภาพพังยับเยินโดยเฉพาะประตูฝั่งซ้ายข้างคนขับที่คุณเอมินั่งรถเสียหลักหมุนไปชนเกาะกลางถนนแรงกระแทกทำให้ประตูรถย่นยู่เข้ามาจนต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างเพื่อนำตัวเธอออกมา
คุณพ่อโทรมาว่าลูกโดนรถชนตกใจมากเลยรถแบบว่า เละแล้วก็บอกออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อถามว่าแม่จะไปไหมคุณแม่บอกว่าต้องไปสิลูกออกไม่ได้อย่างเงี้ยอุ้ยความรู้สึกเหมือนกับว่า ใจมันเหมือนจะหล่นเนี่ยใจมันหายเลยว่าอุ้ยมือไม้มันก็อ่อนเงี้ยแบบว่าอุ้ย ทำไมถึงเป็นขนาดเนี้ย แล้วคุณพ่อเขาก็มารับมารับเสร็จแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับทำไมทางมันไกลเหลือเกินอยากไปเร็วๆทำไมรถมันติดก็ให้ลูกน้องขับไปเสร็จแล้วลูกน้องเขาก็เคยเจออุบัติเหตุทางนั้นด้วยเราก็รู้สึกใจไม่ดี
แต่ในวันนั้นก่อนช่วงเวลาที่จะเกิดอุบัติเหตุเพียงเสี้ยวนาทีตรงกับวันที่คุณแม่ได้นัดหมายที่จะนำทองเหลืองไปถวายวัดเพื่อทำบุญหล่อท้าวเวสสุวรรณร่วมกับครอบครัว
เหตุการณ์ไหนเกิดก่อนกันฮะ
ใกล้ๆกันเลยใกล้
ใกล้ๆกัน
ใกล้กันด้วยจริงพูดแล้วขนลุกอะเราประสานกับทางวัดเราไม่ได้ไปเดี๋ยวให้หลานมา มามอบให้อย่างเงี้ยแล้วพระอาจารย์เขาก็ให้ก้อนหนึ่งมามอบไงว่า แบบสวดมนต์ให้ว่าเนี่ย เนี่ยเราอะมอบอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นพอดีว่าเจ้าภาพเขามีเจตนาเอาทองเหลืองมาถวายที่วัดมงคลรัตน์สร้างท้าวเวสสุวรรณเขาเป็นโรงกลึงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้สามร้อยโลฉันถวายสามร้อยโลแล้วกันนัดกันไว้หลายวันแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่นัดตอนเช้านะนัดกันหลายวันแล้วได้เวลาประมาณบ่ายๆเขาก็เอาทองเหลืองมาถวายมีญาติญาติเขาติดต่อว่า เจ้าของโรงกลึงเนี่ยเขาบอกว่ามาไม่ได้ ติดลูกเขารถชนอยู่มอเตอร์เวย์ถามไปถามมาลูกรถชนแล้วก็อาการไม่ดีเขาบอกว่ารถรถบี้เลย ลูกสาวคนโตเนี่ยต้องใช้เหล็กตัดถ่างไม่ประจวบเหมาะพอดีว่าเอ๊ะ จังหวะที่จะถวายทองเหลืองจังหวะที่รถชนด้วยนะ มันถือว่าเป็นเหตุบังเอิญ
ตอนนั้นน่ะลูกเรา รถรถเนี่ยชนแล้ว ชน barrier แล้ว แต่แต่เราปิดหลานไงปิดหลานไม่กล้าบอกหลานมาว่าเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหลานตกใจเสร็จแล้วเขาโทรมาเขาบอก น้าทำไมเสียงไม่ค่อยดีเลย แล้วบอกว่าบอกตรงๆนะ น้องเออ่ะโดนรถชนกับอูน่ะแบบแย่เลย
ความรู้สึกเรารู้แล้วมันต้องหมุนไปชน barrier ปูนนะคะเพราะมันไม่มีมันไม่มีที่ที่ไปอ่ะมันคิดว่ามันเหมือนไม่น่ารอดเพราะว่าเรารู้สึกได้ว่ามันรุนแรงอ่ะพี่มันเร็วแล้วมันก็กระชากแบบเสียหลักรุนแรงมันก็ตึงตึงตึงกระจกเพ้งเสียงดังมากนะคะมันแวบไป แล้วตอนนั้นแวบไปปุ๊บภาพมันจะดับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอทั้งสองกลับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสภาพรถและเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น
คือตอนที่รู้สึกตัวปุ๊บตอนนั้นคิดว่าอย่างน้อยต้องแบบเป็นหนัก ถ้าเป็นนะคะแล้วคราวนี้มันก็เอ้ยทำไมขยับได้คิดไม่เป็นอะไรก็ดูขาเพราะว่ารถมันยุบเข้ามาเยอะมากค่ะในคิดว่าตรงนี้ขาต้องโดนทับละแต่ก็เออทำไมขยับได้ก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอมองตัวเองเอ้ยขยับได้ขยับเลือดก็ไม่ออกมาเหมือนมีกระจกข่วนไปนิดนึง ก็แทบไม่เป็นไรเลยค่ะ
ก็คือก็ไม่หนูไม่ได้เป็นอะไรเลยอะคือเราไม่รู้สึกเจ็บอะไรอะคือหนูคิดว่าแบบหนูต้องเป็นอะไรแน่แน่นอนมันรุนแรงมากค่ะเราคิดว่าแบบมันน่าจะเป็นอะไร
หนูก็หัวเราะนะพอคิดว่าแบบไม่เป็นไรแล้ว
ซึ่งความโชคดีในความโชคร้ายนั้นก็คือจุดเกาะกลางที่รถเสียหลักไปชนนั้นคือแนวกั้นชั่วคราวที่เว้นไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน
ขนาดกู้ภัยมาถึงกู้ภัยก็ยังบอกว่าโชคดีมากเลยที่น้องมาชนตรงนี้น้องลองมองดิว่าทั้งเส้นอ่ะเป็นปูนหมดเลยก็จะมีช่องเล็กๆเองที่แบบกับรถฉุกเฉินเหมือนทางแบบของหลวงอะค่ะ
เราก็มาดูพื้นที่อะค่ะว่าแบบที่เราชนอะคือมันมันแค่เมตรเดียวที่แบบมันเป็นสังกะสีมันเลยพอเราชนมันก็เลยเลื่อนไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นปูนก็คงแบบกระแทกอัดมา
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อพี่ทั้งเส้นมันมีเหล็กแค่ช่องนี้แต่ทำไมเราไปชนตรงนี้เพื่อให้เราเจ็บเบาหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ย เหมือนใครช่วยเราไว้อะเหมือนมันต้องมีอะไรช่วยแน่นอนคือมันเข้ามาเองในหัวแต่ตอนนั้นมันมันมันก็มีความรู้สึกว่าต้องมีคนช่วยเราแน่นอนเลย
ก็คือคิดเหมือนกันว่าแบบมีมีอะไรที่ทำให้เรารอดมาหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์นี้ไม่ไม่น่าจะแบบ รอดเพราะมันรุนแรงมาก
ตอนที่รถมันชนนะคะหนูรู้สึกว่าตัวมันลอยๆค่ะตัวลอยมาเหมือนโดนใครอุ้มไม่รู้มันเป็นความรู้สึกนะส่วนตัวว่าแบบ ทำไมเหมือนมีคนอุ้มเราเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครช่วยเราแน่เลยพอเราลืมตามามันเป็นเรื่องแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เจ็บเลยเลยหรอแรงขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนไม่เป็นไรเลยได้ไงอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาอุ้มเราแล้วมาวางไว้ที่นี่หรือเปล่า
มีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณท่านท่านเป็นทุกอย่างอะการงานร่ำรวยแล้วก็คุ้มครองมีแต่คนแนะนำให้ไปไหว้เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ ท้าวเวสสุวรรณนี้ แบบแน่นะอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เขาก็บอกมาให้เหมือนบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วหลังจากนั้นหนูก็ทำ ทำกับคุณแม่ไปเขาก็จะให้เหมือนเป็นยาท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้ป้องกันอุบัติเหตุ
แม่ก็เลยเชื่อมากๆว่าแบบเหมือนเพราะที่แม่ทำบุญในวันนี้ด้วยบังบังเอิญที่ท้าวเวสสุวรรณก็น่าจะช่วยหนูไว้ด้วย
เหมือนในรถน่าจะมีองค์เล็กๆบูชามาด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าท่านน่าช่วยปกป้องที่ถ้าเราเป็นคนดีรักษาศีลห้าหรือว่าทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็จะช่วยคุ้มครองเราอยู่แล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ที่ทำให้เจ็บหนักเป็นเบา
ตั้งแต่ที่ว่า ลูกสาวเจออุบัติเหตุก็รู้สึกว่าทึ่งอ่ะแสดงว่าท่านช่วยเหลือให้ให้เราพ้นทุกข์ก็เชื่อมาเลยตอนนี้
จริงศาสนาพุทธเราสอนเรื่องการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา และบุญ อันนี้พูดถึงบุญบุญเขาเขามีเจตนามันก็มีกำลังทำให้เขาเรียกวิกฤตเป็นโอกาสบุญเนี่ยอุปถัมภ์ช่วยให้ลูกเขาแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนั้น
หนูว่ามุมมองเปลี่ยนไปเลยชีวิตเราจริงๆมันไม่มีอะไรเลยพอรู้สึกชีวิตมันสั้นมากคือตอนนั้นแค่รอดมาหนูก็ยิ้มแล้วเนาะหนูก็ไม่ได้คิดว่าโชคร้ายคิดว่าโชคดีที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่ดีใจก็ยังคิดเลยว่าแสดงว่าเขาให้เราอยู่ทำความดีอะค่ะเหมือนก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำความดีขึ้นมาอีก
คือตอนแรกก็คือไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบตัวทุกวันเราทำงานใช่ไหมคะมันก็เหมือนกับว่าแบบ เราก็ลืมคิดไปในเรื่องอื่นก็คิดว่ายังไงเงินน่ะมันก็ซื้อโอกาสมันไม่ได้อยู่แล้วถึงมีแบบถึงมีเงินมากมายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เรารักใครหรืออะไรเงี้ยเราก็ เราก็ต้องบอกเขาแล้วก็แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากทำอะไรก็รีบทำเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
คุณแม่ก็อยากให้ลูกๆเนี่ยหมั่นทำบุญ ไปเรื่อยๆจน จนแบบว่า จนแก่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตอนนี้มีเวลาก็ ให้ปฏิบัติให้เขาเป็นคนจิตใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมตตาให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกเสริมบารมีเรื่องทำบุญจะได้แบบว่าทำอะไรปลอดภัยแล้วอย่างหนึ่งมีพระคุ้มครองอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมครับไม่มีใครล่วงรู้ถึงวันข้างหน้า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าวันนี้เรายังมีลมหายใจ ยังได้เจอยังได้พูดคุยกับคนที่เรารัก และรักเรา ผมก็หวังว่าเรื่องราวใน อี พี นี้จะทำให้ทุกช่วงเวลานาทีต่อจากนี้ของทุกๆคน ได้ใช้มันอย่างคุ้มค่านะครับ และแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน แต่สิ่งที่ยังดำรงอยู่ นั่นก็คือ ความเชื่อและนี่คือทั้งหมดของสถานีความเชื่อผมโก้ธนพัชรพลสวัสดีครับ
เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตวิกฤตของโควิดด้วยวิกฤตของเศรษฐกิจด้วยวิกฤตของบ้านเมืองด้วยเราคิดว่าเออคุณพระพุทธพระธรรมก็ดีแล้วคุณบิดามารดาก็ดีแล้วแต่อาศัยบารมีท้าวเวสสุวรรณในขณะที่ท่านมารักษาพระศาสนามาดูแลพระศาสนาอาศัยบารมีท่านนั้นมาช่วยดูแลรักษาปกปักรักษาชาวพุทธให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ที่วัดวางแผนไว้ว่าจะหล่อท้าวเวสหน้ายักษ์ประมาณองค์นี้ประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรประดิษฐานให้โยมได้มามากราบมาไหว้มาขอพรเจริญพรคุณโยมที่ได้ฟังสถานีความเชื่อถ้าท่านใดมีศรัทธามีเจตนามีความเคารพมีความเชื่อในองค์ท้าวเวสสุวรรณอาตมาขอเชิญท่านมาร่วมหล่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดมงคลรัตน์ที่วัดมงคลรัตน์ก็จะมีพิธีการมีบวงสรวงมีเจริญพุทธมนต์มีครูบาอาจารย์มีเกจิมานั่งปกถ้ามีโอกาสก็เชิญนะเชิญมาร่วมงานกันมาร่วมบุญกันถือว่าเป็นบุญใหญ่เชิญร่วมทุกๆท่านนะเจริญพรโยม